เปิดหลักฐานฟาดหน้าฮุนเซนค่ะศาลาตรีมุขไทยเป็นคนสร้างครั้งอดีตสุดงดงามจนเขมรเข้ามาทำวอดวายไปหมดเลยค่ะ มีประเด็นเดือดๆของเขมรมาให้วิพากษ์วิจารณ์กันอีกแล้วนะคะและต้องบอกว่าเป็นประเทศที่เพื่อนบ้านไม่ค่อยอยากจะสุงสิงด้วยสาเหตุเพราะอะไรก็คงไม่ต้องอธิบายกันให้มากความอีกแล้วนะคะอย่างล่าสุดในประเด็นศาลาตรีมุขที่เขมรเพิ่งเข้ามาเผาแล้วก็อ้างว่าไม่เจตนาไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าสืบเบื้องหลังจริงๆก็คงหาหลักฐานได้ไม่ยากเลยทีเดียวก่อนหน้านี้สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชานะคะได้โพสต์ภาพถ่ายขณะอยู่ที่ศาลาตรีมุขแล้วก็อ้างว่าศาลาตรีมุขเป็นของกัมพูชานั้นพบว่ามีภาพที่เก่ากว่านั้นซึ่งเป็นภาพการสร้างศาลาตรีมุขและผู้ที่อยู่ในภาพถ่ายเปิดเผยว่าเป็นรูปที่ถ่ายไว้ตอนไปเยี่ยมกำลังพลร้อยร6022 ชกร6ขณะกำลังปรับปรุงพื้นที่เพื่อเตรียมพิธีเปิดศาลาตรีมุขเมื่อปี 1991 ที่ช่องบกซึ่งก็คือ 2 ปีหลังจากที่พลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเมื่อกว่า 30 ปีค่ะโดยทางการไทยจึงได้มอบหมายให้ทางทหารโดยกองทัพภาคที่ 2 สร้างศาลาตรีมุขตั้งอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติซึ่งสร้างในสมัยที่พลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีอดีตผบ.ทบ.ในฐานะที่เคยเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นพื้นที่บรรจบกันของ 3 ประเทศคือไทยลาวและกัมพูชาโดยตรีคือ 3 ส่วน มุขคือด้านสำหรับศาลาตรีมุขแห่งนี้นะคะได้จัดสร้างขึ้นหลังจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนช่องบกยุติลงในปี 2530 ถึง 2531 จากนั้นทั้ง 3 ประเทศได้นัดมาพูดคุยกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยพระลานเสือขณะนั้นทางพลโทนรินทร์มุทุกันค่ะเตรียมทหาร 11 เป็นอดีตรองผบ.ชกร6ซึ่งหลังจากทำพิธีเปิดศาลาตรีมุขได้มีการพบปะพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องตลอดมาซึ่งทั้ง3ประเทศนะคะก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการแข่งกีฬาระหว่างทหารที่อยู่ในพื้นที่เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่าง3ประเทศเทศกาลวันสงกรานต์และเทศกาลปีใหม่ก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกันค่ะทั้งนี้การสร้างศาลาตรีมุขเป็นการพูดคุยกันแล้วระหว่าง3ประเทศในสมัยนั้นทางประเทศไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและกองทัพภาคที่2ฝั่งประเทศลาวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดแขวงจำปาสักและทางกัมพูชาก็คือผู้ว่าจังหวัดพระวิหารได้มีการมาพูดคุยกันแต่ไม่ได้ทำเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรไว้แต่เป็นการทำด้วยหัวใจซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อสร้างไว้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ทั้ง3ประเทศได้มีการประสานงานโดยเฉพาะหน่วยกำลังทหารทั้ง3ประเทศที่มาปฏิบัติภารกิจอยู่ณปากช่องบกหรือในปัจจุบันเรียกว่าช่องบกเป็นรอยต่อทั้ง3ประเทศมาอยู่ตรงที่จุดนี้ซึ่งหากมีปัญหาอะไรก็ให้มาพูดคุยกันพื้นที่ตรงจุดนี้หากมีการพัฒนาร่วมกันก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดของแต่ละประเทศเลยทีเดียวโดยหลังจากที่ฮุนเซนนะคะนำภาพมาโชว์กับชาวกัมพูชาว่าตนเองได้เข้ามาถ่ายรูปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2553 แล้วนำมาอ้างสิทธิ์การเป็นเจ้าของดินแดนแล้วมาบอกว่าทหารเขมรอยู่มาตั้งแต่ก่อน 2543 แต่ศาลาตรีมุขเนี่ยสร้างมากกว่า 30 ปี ศาลาตรีมุขหรือประชาชนในพื้นที่เรียกว่าศาลารวมใจไทยลาวกัมพูชา ได้ถูกเผาทำลายเมื่อคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 โดยทหารกัมพูชาค่ะ จากนั้นทางทหารกัมพูชาก็เข้ายึดพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตจนรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยที่ช่องบก เรื่องนี้ค่ะก็มีชาวโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากว่าแม้เขมรเนี่ยก็ช่างสตอนะ อ้างเข้าไปได้ไม่ดูเลยหลักฐานก็มีอายบ้างไหม และภาพครั้งอดีตตั้งแต่สร้างมาก็มีแต่ความสวยงามน่าจดจำจนเขมรเข้ามาไปที่ไหนก็ทำข้าวของเขาเสียหายหมดเลยค่ะ งานนี้บางคอมเมนต์นะคะถึงกับบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ถือว่ามีความอดทนสูงจริงๆนะ ที่อดทนกับความยั่วยวนกวนส้นเท้าของกัมพูชาได้ขนาดนี้ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยก็ทำทรงไม่ได้กลัวไทยเลย แต่ก็มองว่าในกัมพูชากำลังทำชาตินิยมเพื่อเรียกร้องคะแนนเสียงอยู่ เรียกร้องความรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพราะว่าลึกๆแล้วน่าจะเปิดฉากรบกันยากนะ เพราะว่ารัฐบาลก็รู้จักกันดีก็คือถ้าสมมติไทยเป็นอิสราเอลนะคะ นี่ว่ากัมพูชาคุยไม่รู้เรื่องแบบนี้บอกให้ถอยก็ไม่ถอย แล้วยังขุดสนามคูอีกนะคะ เสริมกำลังรถถังอีกกัมพูชาเนี่ยยับไปแล้วล่ะค่ะป่านนี้